ตูนฉันอยู่ที่อำเภอคีรีรัฐนิคมให้เธอมาแล้วอ่ะเนียนฉันมีอะไรมาให้ทุกคนแล่ นี่ของที่อำเภอคีรีรัฐนะเธอนะแต่ว่าฉันเหนื่อยจังเสียวันนี้เธอมาแล่เนี่ยนะเธอฉันตั้งฉันตั้งสามข้าวก่อนนะ
เออ
เออต้องเธอมาแล่อันดับแรกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสบู่เลินเอาไหมเอาไหมนะเธอนะนี่เธอ
อืม
เธอไตปลาแห้งป่าควันฉันแลกก่อนนะเต๋อสักเดี๋ยวฉันนี่ชิมไม่ได้นี่คือไตปลาแห้งป่าควันเต๋อของดีอำเภอคีรีรัฐนิคมเธอมานะเธอต้องมาติดต่อเธอต้องชอบต้องชิมไปนะเดี๋ยวฉันตังก่อนตั้งแต่เดี๋ยวฉันขอชิมไม่เล่มันมีหลายอย่างเธอ
ถึงเลยล่ะถึงเลยล่ะ
ถึงกันนี่เธอเครื่องแกง
ไปได้นี่ อืม
เครื่องแกงเธอฉันนานของฉันนานก่อนเครื่องแกงกลุ่มสตรีแม่บ้านมุติเปตำบลกลองตุ้ยเธอแกงส้มแกงคั่วแกงน้ำเคยเธอห้าได้เลยเขาค่ายต่างเป็นโลเขาค่ายเป็นปุ๊ก ร้อยแรงแกงงัวเธอแต่ฉันก็ไม่รู้แต่แกงงัวฉันก็ไม่ได้ชิมนี่ฉันว่าก็หวานร้อยแรงเธอสนใจเธอติดต่อได้แต่ว่าวันนี้ฉันไม่ชิมไม่ได้นะเครื่องแกงนะเธอนะฉันเสียวแต่เขาฉันมั่นใจฉันแหละจากซี่เลยเนี่ยเนี่ยถ้าหนาดิฉันเป็นคนกรุงเทพมาก่อน ในท่านาที่ฉันเคยติดกรุงเทพที่แถวสะพานควายนะ
กรุงเทพยังไงคะคุณอ่า
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจว่าซี่ผัดเนียน
อืม
เด็ดเธอเด็ดร้อยร้อย
ร้อย อืม เชื่อฉัน
ใครไม่ร้อยเชื่อฉันเธออย่าลงไปเชื่อใครฉันบอกให้
ต้องเชื่อฉันเออ เออ
ร้อยเด็ดแรงออกร้อยแรงเธอเออว่างก่อนนะเธอนะ
เออ เออ เออ
ถึงไงต่อไปเธอนี่เป็นสบู่เธอสบู่จากจากคีมินเธอสมุนสมุนไพรซึ่งเธอรู้ไหมว่าเขาเขาเขาหวานาคีมินชันนั้นที่ดีที่สุดนั้นมันอยู่ที่อำเภอคีรีรัฐนิคม
อืม
นะเธออยู่ที่ละแวกนี้คีรีรัฐนิคมลักๆผนมอำเภอบ้านตาคุ้มแบบนั้นก็คือเธอของเขาดีฉันรีวิวแต่ฉันรีวิวลงไปในบ่อเนี่ยฉันโดนลงไปแล้ว แต่ไม่เข้าจะไม่ขึ้นแต่เดี๋ยว
ลงไปอาบในนี้นะเออลงไปอาบในนี้นะ
เออฉันไปเอาในนี้เธอ
นะ
เออถึงอ่ะว่าเขาแล้วฉันเหนื่อยเธอฉันแก่เลยนะฉันแก่แต่ปลาเลย
เออ เออ
เธอเธอจ้างฉันสองร้อยเจ็ดสิบฉันคุมนี้ เธอแต่มาเนี่ยนี่ตักแต่ปลา
อืม
เทได้โค้งมาไหมหลงเนี่ยหลงตอเธอ
แต่ถึงผืนจะต้องมากินกันกลางแดดอันนี้
นั่นฉันก็ไม่เข้าใจกัน
<laughs> แล้วใต้โคนไม้ล้มๆใส่ไปไม่ไปหนังอ่ะ
โอ้ฉันก็ไม่เข้าใจกันเธอนี่เธอเธอเธอเล่ของเขาก่อนนะตัวเล่ปลาชิ้นชิ้นเธอตัวเล่ปลาบองบองเธอถึงเขาใส่เม็ดวัวครอกกัน
อุ้ยอย่าห้อม อืมอืมอืม อันนี้ที่ อืม
เม็ดวัวครอกเธอเธอรู้จักใช่ไหมเม็ดถ่ายร้อน
อืม อืม
เออว่าภาษากลางก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืม
เธอเดี๋ยวฉันก็ฉันชิมไม่ได้นะ
อืม
ถึงตัวแรกนี้ถึงชิมนะ
อืม อืม
เธออย่าเกี่ยวข้องนะแต่ว่า เธอฉันเอาแล้วนะ
<laughs>
ฉันเอาแล้วนะ
อืม
โอ้ยนี่เดี๋ยวนะเธอนะปลามันบองเท้ามันเธอกินยาก
ไปพื้นบ้าง
อืมกับได้เลย
อืม
เธอ ฉันเลี้ยงแมวออกนะ
อืม
กลมกลม
อืม
ถึงกับความเผ็ดพอดีเธอไม่เผ็ดจนน้ำตาลอย แล้วก็ไม่ไม่ไม่จืดก็คือพอดีเธอนี่จะได้หลงเนี่ยงหลงตอนเท่านะแต่ฉันก็ไม่เคยห้อนกินเลยแต่ก็ว่ากินร้อย
อืม ไม่เคยห้อนกิน
ไม่เคย
คนเต็มไหนล่ะคน
เธอมันร้อยมาจริงๆเธอถึงก็เธอถ้าเธอติดใจได้นะต่างมอดต่างเพศนะ
เออ เออ อืม
นี่เธอติดตามเขาได้เธอสนใจเธอเข้าไปที่เพจพาขวัญนะเธอแบรนด์ยี่ห้อกันเธอยี่ห้อพาขวัญนะเพราะว่าถ้าเธอจะติดต่อกลุ่มเขาวันเธอไปที่เฟซ
อืม
อะไรเฟซบุ๊กเลยนะมาดีอินเทปเธอเข้าไปได้เพราะว่าเธอสามารถโทรมาที่ปันนี้เลยก็ได้เธอโทรมาที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอคีรัตนั่นเธอคีรัตตีโคมมันนะเธอมาท่ามหาแต่ปลาแห้งได้
อืม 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 เอา <laughs> ถ้ามาแต่ปลายแห้งเออ
จบนะเธอนะ แล้วก็ต่างมอดได้เธอต่างเครื่องแกง
เออ มีมีเลยกับเราจริงอ่ะ
มีไล่ซิ่งของเธอแต่ว่าวันนี้ในข้าวใน
กินกับข้าวอะ
กลุ่มผู้ประกอบการเออที่ข้าวที่ข้าวกลุ่มการเนียนมีแก่สามกลุ่ม
เออเออ อืม
ของอำเภอคีรัตนิคมมันเธอตามที่ฉันได้บอกไปแล้วเพราะนะเธอนะร้อนนะเธอนะ
ค่ะ ร้อนพอเวอร์
แค่นี้นะ โอเคนะเธอนะ
เออ ลั่งไม้ไหมเนี่ย